ยำขนมจีนทะเล
ยำขนมจีนทะเล สวัสดีค่ะเชคคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนดาหรือว่าน้องนีอีกแล้วจ้า
แล้วก็อยู่กับวิทูลคนเดิมแม่ครัว
ทุกครั้งที่จะทำอาหารเนี่ยจะต้องมีวิ คือทั้งบ้านอ่ะ นอกจากหม่าม้าที่ทำอาหารอร่อยแล้วก็คือเป็นวิเลย
พอดีวันนี้มาไม่อยู่นะคะดิฉันก็เลยขอรับหน้าที่ทำอาหารมื้อนี้แทนนะในส่วนของเมนูวันนี้แนน
ใช่ คือฉันอยากกินมากยำขนมจีนทะเล
ปกติมันจะเป็นยำขนมจีนแบบใส่ปลาทู
ใช
ทอดอะไรเงี้ย
่อะไรแบบนี้ แล้วก็พอเห็นยำขนมจีนทะเลแล้วมันรู้สึกแบบสอปากอ่ะ วิว่ายแหละทำให้กินหน่อยขอร้อง
ตอนนี้ฉันหอมน้ำปลาร้ามากเลยอะ
ที่สุดค่ะ
นะฮะ
มาขั้นตอนแรก
ในส่วนประกอบของเราวันนี้นะคะเราก็จะมีไม่เยอะมากค่ะซื้อได้ที่ตลาดหน้าบ้านอย่างแรกเลยนางเอกของเราค่ะไม่ได้เลยนะคะก็คือเส้นขนมจีนนะคะจะป้าเชงป้าแป๊วป้าแหมวอะไรก็หาซื้อมา1 เข่งแบบนี้
จะเปียกจะปั้นจะอะไรก็ขนมจ
ขีนมจีนนะเส้นสดหรือเส้นอะไรก็แล้วแต่นะฮะและนางเอกท่านต่อมานี่เลยก็คือ
น จะเป็นทะเล ตัวนี้นะคะก็แล้วแต่บางคนก็จะเป็นกุ้งหอยปูปลาอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่อันนี้คือเราอ่ะคัดสรรมาก็คือเป็นเมนูกุ้งกับปลาหมึก
นี่ดูกุ้งนี้
<laughs> วิมันจะไม่เหลือกินแล้ว
อันนี้เป็นนางรองของทะเลแล้วไม่พอเราก็เลยใช้หมูสับช่วยนะคะหมูสับละเอียดนะคะจากตลาดนะซื้อมาประมาณ5 ขีด
ตามมาติดๆนะคะนี่ก็จะเป็นเซตผักนะคะที่ไว้กินแก้มต่างๆนานาและสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือปลาร้าของเรานะคะที่วิดองเองเนาะแล้ว
ไม่ได้ดองเองเลิกพูด
ปลาร้าพริกมะนาวน้ำตาลข้าวคั่วแล้วก็พริกสดนะคะต่อด้วย
ผักโรยต่างๆนะฮะก็จะมีในนี้เราจะซอยรวมกันมาก็จะมีผักชีฝรั่งแล้วก็มีไผ่เขาเรียกอะไรต
ผักโรย เป็นต้นหอม้
นหอม
แล้วก็เป็นใบสะระแหน่หรือว่าใบมิ้นท์
แล้วก็อย่างสุดท้ายของเราก็คือเป็น
หอ
หอมแด
มแดง
ง
มาเริ่มเลยไหม
เริ่มเลยสิ
ทำยังไง
อย่างที่บอกครั้งที่แล้วว่าเราจะทำของยำเนี่ยเราต้องใส่ของเปียกลงไปก่อนเราหยิบปลาร้ามาก่อนเลยเพราะว่าเราปลาร้าเราหอมมากเราก็ใส่ไปประมาณกะไม่ถูกประมาณเนี้ย
ประมาณหนึ่ง
ชอบหอมปลาร้ามากก็ใส่มากชอบหอมน้อยก็ใส่น้อยนะฮะอย่างต่อมา
ตามมาติดๆมะนาว
ซื้อมาจากตลาดนะฮะมะนาว
อันนี้คือเรามีหมด6 ลูก
เราจะค่อยๆใส่นะฮะ
อุ้ยสอบปากมากตอนเนี้ย
เว้ยกลิ่นอะ
กลิ่นมะนาวรวมกับปลาร้าแล้วมันนัว
ในนี้นะคะ เราใส่ไปเป็นน้ำปลาร้าและน้ำมะนาวก่อนนะคะ แล้วก็คนๆๆๆให้นะเข้ากัน จะบอกว่าจริงๆแล้วน้ำตาลเนี่ย
ก็เป็นน้ำตาลปี๊บ
ถ้าใครชอบน้ำตาลทรายก็ใส่ได้ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่เลยก็ได้ ไม่จำเป็น
แล้วเราขอหวานหน่อยนึง
นะคะแต่ว่า
เอาไว้แกล้มๆเป็นรสชาติ
แค่ออกหวาน
วิน้อยไปไหม
ออกหวานแกล้งๆเราไม่ใส่เยอะอยู่แล้วเพราะว่าเราลดน้ำตาลอยู่ตอนนี้นะคะ แต่ว่าในส่วนของพริกป่นนี้นะคะ
อุ้ยอย่าเผ็ดเยอะนะกินเผ็ดไม่ได้
เราชอบแซ่บ
โอเค
ไม่สวยหรอกพี่ยำนี่มันแซ่บ
เออโอ้ วิ วิหอมมาก ตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ร้านยำวิรู้แล้วเปิดร้านยำกัน
เลยอย่างต่อมานอกจากพริกป่นแล้วจริงๆแล้วเราต้องใส่พริกสด ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ดิฉันชอบเผ็ดแล้วก็ชอบความหอมของพริกด้วยเพราะฉะนั้นดิฉันก็จะใส่ลงไปเห็นไหมได้กลิ่นพริกไหม
อ่ะ เออแต่ feel กลิ่นพริกกลิ่นแซ่บมันขึ้นแล้วนะ
เออ ได้
มาติดๆนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นตัวนี้ตัวทะเลเดือดของเรา
เออทะเลเดือดของเราเราใส่แบบโบ๊ะเลยนะ
อุ้ยวิมันมีน้ำลงไปด้วย
ไม่เป็นไรมันเป็นน้ำนัวนี่คุณผู้ชมขานี่
คุณผู้ชมตอนนี้บ่ไหวแล้วเด้อ
ฉันจะบอกว่าอะไรรู้ปะ
อะไร
เราลืมใส่สูตรเด็ด อันนี้เป็นผงวิเศษ
เราลืมใส่ผงวิเศษรู้ปะร้านที่ทำอร่อยต้องมีผงวิเศษ
ต้องมีผงวิเศษ อันนี้เราจะบังไว้แบบนี้
ผงวิเศษ เหมือนเขาพับเกิร์ลอะ
ใส่เยอะนัวเยอะใส่น้อยนัวน้อย อันนี้ด้วยใส่ลงไปเลย
ใส่มาใส่มา
หมูสับนะที่เราลวกสุกแล้วเรียบร้อย
ปลาร้าลงอีกน้ำหมดแล้วเนี่ย
มันจะเปียกเกินไป เท่านี้กำลังดีนะฮะ นี่แบบนี้นะฮะ ขั้นตอนต่อไปเราขอใส่ผักก่อน
เอาผัก
เพราะว่าเดี๋ยวน้ำในผักมันจะออกมาอีกนิดนึงนิดหน่อยนะฮะ ส่วนหอมแดงเนี่ยจริงๆแล้วฉันเป็นคนไม่ค่อยกินผักเท่าไหร่ก็จะไม่ค่อยใส่เยอะเท่าไหร่ ก็ใส่แค่นี้พอประมาณนี้โรยๆให้มันได้กลิ่นแกงๆผักโรยกุ๊กกุ๊ก
อันนี้ไม่ได้ไว้ตอนสุดท้ายหรอ
โรยไปก่อนกุ๊กกุ๊กก่อนให้มันมีกลิ่นให้กลิ่นมันออก ตอนเราคนเนี่ยเราก็ร้องเพลงกระเทยก็ต้องกินยำไปด้วย จะเข้าเนื้อพอดีไป เป็นกระเทยก็ต้องกินยำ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 ซ้ำสิ
นี่ชิมนี่ยังแบบชิมแบบตอน
อันนี้ไม่ใส่ข้าวคั่วนะอันนี้ไม่ใส่ข้าวคั่วนะนี่ ขอซิมด้วยเลย
เว้ยบอกแล้วว่าพรสวรรค์
อร่อยอ่ะ
ปีหน้ามีมาสเตอร์เชฟส่งไปประกวด
นี่ยังไม่ได้ใส่ข้าวคั่วนะ ขอโรยข้าวคั่ว
ตอแหลมาก
นี่
ไม่ตอแหลเว้ยจริง
ขอโรยข้าวคั่วแบบนี้โบะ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 ลงไป
โอ้โห
นัวนัวนัว
อุ๊ยอร่อยมากนี่ขนมจีนยังไม่ลงเลยนะ
อร่อยอ่ะ
อืม
พี่นะเอามานี่ก่อนอย่าเพิ่งเมื่อกี้จะบอกว่ามะนาว6หน่วยนำใช่ไหมมะนาว6หน่วยนำเราใส่ไปครึ่งเดียว แต่ว่าอันเนี้ยขอเปรี้ยวอีกเพราะฉะนั้นมะนาว6หน่วยนำใส่ไปเบิดเลยปลาร้าเมื่อกี้มันครึ่งถ้วยใช่ไหมเราใส่ไปอีกหมดให้หมด
พริกป่น
พร้อมแล้วนะคะ ใส่ลงไปดิเบิดเลย อีกประมาณแบบ
2 ช้อน
2 ช้อนโต๊ะ
2 ช้อนเออ
2 ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็คนไปอีกไปแล้วก็ลองไปอีกไป เป็นกระเทยก็ต้อง
กินยำกินยำกินยำ
กินยำร้องเพลงเดียวกูปะเนี่ยมาดิฉันพร้อมแล้ว
ขนมจีนได้ยัง
นางเอกของเรา
จะลืมได้ไง
แต่ว่าเวลาใส่เนี่ยต้องแบบยีน้องนิดนึงด้วยนะ
อ่า
ในขั้นตอนนี้เราจะไม่ได้ใช้อันนี้แล้วเราจะใช้เป็นตัวคีบแทน
เราใช้ที่นี่
นะฮะ
อุ้ยอยากกินคำยังเข้าปากอ่ะขอได้ปะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ขอ
แกอย่าเพิ่ง
คำนี้เข้าปาก
อุ้ย อุ้ยมันต้องนัวแน่ๆเลยอ่ะ
อร่อยมากอุ้ยมันดีมากทุกคน อุ้ยอร่อยมากวีพรสวรรค์กูบอกแล้วมาสเตอร์เชฟปีหน้ามึงต้องลงแล้ว
เอางี้เดี๋ยว มาเลื่อนมาเลื่อนผักมาเจ๊ อุ้ย ว้าย
อุ้ย
ใบสะระแหน่นี่เราโอ้ยมึงใส่ใบสะระแหน่เยอะจัง
นี่ สุดยอด
ยำขนมจีนทะเล
ยำขนมจีนทะเล
เป็นกระเทยก็ต้องกินยำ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 ซ้ำๆสิ
ขออนุญาตกินแล้วนะคะ พี่นัท
ไม่ได้แล้วเอาตัวใหญ่ที่สุดไปอ่ะ
โอ้โห
มา
เดี๋ยวนะ ขออนุญาตซิมเบิ่งนะฮะ
โอ้ยมันต้องหมุนมันต้องหมุนมันแบบเอาเส้นมันมาครบๆนัวๆ
ฉันขอ
อร่อยมาก โอ้ เจ๋งจังวะ วีกินคำใหญ่มาก
ใหญ่กว่านี้มันเข้าปากได้เลย
โอ้ใหญ่กว่านี้เข้าปากได้เลยคืออะไรเว
อ่ะหลบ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 ขอฉันหน่อยขอฉันแบบตอแหลหรือเปล่าก็ไม่รู้อีเด็กพวกนี้เตรียมเส้นก่อน
จะทำเป็นพี่มิกจะทำเป็นพี่มิก
อ่ะจริงปะ เฉยๆนะเขาก็
เฮ้
นะ
ย
เฉยๆก็วางไว้นี่
นั่งด้วยกันเลยถ้าจะกินอ่ะเฮ้ยอร่อยมากดีคือมันนัวหมดเลยอ่ะมันแบบเส้นเอยอะไรเอยแล้วคือตอนแรกแนนเป็นคนไม่กินเผ็ดใช่ป่ะแล้วใส่พริกไปเยอะมากนะ
ไม่เผ็ด
แต่มัน เข้ารสมากอ่ะเห็นสีมันดูเหมือนเผ็ดแต่มันไม่เผ็ดนะทุกคน
เผ็ดอย่าไปโกหก
แต่อันนี้มันจะเป็น feel แบบ มันซีๆเบาๆเว้ย
มันเคยมีคลิปออกมา พริกอะกินแล้วหวานนี่
แล้วมันพริกทั้งเม็ดเลย
พริกหวาน
ใครกินพริกแบบนั้นได้บ้าง นะ
เผ็ด
มา1 ลิตร เด้ น่ะอร่อยเห็นไหมล่ะ กลับมากิน 3-4 รอบแล้วเนี่ย
มันกุ้งตัวเล็กจังตลาดวาย
ไปตอนตลาดวาย
ตลาดมันวายรอบนี้แค่นี้แต่ปลาหมึกดีนะปลาหมึกที่ดีต้องลวกแล้วไม่เหนียวอันนี้ไม่เหนียวไม่เหนียวแต่เคี้ยวไม่ขาด
อย่างลบ ผักปิดหน้า กินอร่อยจนผักปิดหน้าเลย เอาไงทุกคน เดี๋ยวแนนกับวิขอตัวไปกินก่อนแล้วก็พี่นัทด้วย เพราะว่ามันเดินไปเดินมาเนี่ยตัดกล้องไปมาตลอดเลย ขอพักเบรกกินก่อน และใครชอบให้แนนมาทำคลิปแบบนี้กับวิอีกนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามา แล้วก็เป็นเมนูไหนอะไรยังไง ก็เมาท์มอยบอกกันเข้ามาได้ด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วคอมเมนต์เมาท์มอยกันด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ใครไปทำตามถ่ายรูปส่งมาให้ดูด้วยนะ